พี่น้องครับซีรีส์บทเรียนพื้นฐานนะครับบทนี้เราจะแบ่งปันเรื่องคริสตจักร ชุมชนแห่งพรครับคริสตจักรเป็นชุมชนแห่งพรตั้งแต่ในพระธรรมกิจการแล้วใช่ไหมครับอาจารย์หมอลูกาได้บันทึกว่าคนมากมายผู้เชื่อก็มาอยู่รวมกันครับเป็นคริสตจักรของพระเจ้าเขาก็แบ่งปันกันดูแลกันและกันครับและผมประทับใจข้อ47ในกิจการบทที่2ข้อ47ครับบอกว่า พระเจ้าก็โปรดอวยพรเขาทั้งหลายครับและคนมากมายก็มาเป็นสาวกมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน แต่หนุนใจพี่น้องนะครับว่าพระคัมภีร์ได้ให้น้ำหนักอย่างมากจริงๆครับของชุมชนหรือคริสตจักรที่จะเป็นพรนี้แล้วเราทุกคนครับมาอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นบทบาทต่างๆนะครับจะเป็นผู้นำหรือสมาชิกก็ตามเนี่ยเราจะมาอยู่ร่วมกัน แท้จริงแล้วคริสตจักรนะครับไม่ใช่ที่รวมตัวของคนที่ perfect หรือว่าสมบูรณ์แบบนะครับเราทุกคนก็ยังไม่สมบูรณ์ครับเรายังไม่ perfect แต่เราทุกคนมาถูกทางนะครับเราจะตั้งใจ ที่จะเดินติดตามพระเจ้าจะเติบโตขึ้นและจะสะท้อนพระลักษณะของพระเจ้ามากขึ้นวันต่อวันครับเพื่อ เราจะเดินตามน้ำพระทัยของพระเจ้าพี่น้องครับคริสตจักรแท้จริงแล้วในเอเฟซัสก็หนุนใจเราว่าคริสตจักรคือพระกายพระเยซูและใน1โครินธ์อาจารย์เปาโลก็ย้ำเตือนอีกครับว่าเราทั้งหลายนั้นเป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ แล้วคริสตจักรคืออะไรครับคริสตจักรเกี่ยวข้องกับเราอย่างไรคำว่าคริสตจักรมาจากภาษากรีกนะครับคือเอ็กคลีเซียหมายถึงผู้ที่ถูกเรียกให้ออกมาเพื่อเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าหรือชุมชนของพระคริสต์ ดังนั้นคริสตจักรจึงไม่ใช่ตัวตึกตัวอาคารนะครับแต่เป็นชุมชนของคนที่กลับใจบังเกิดใหม่ตั้งใจเชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างแท้จริงนะครับและมาอยู่รวมกันนะครับดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าโดยมีพระเยซูเป็นศูนย์กลางครับหรือเรียกง่ายๆว่าคริสตจักร ไม่ใช่ตัวตึกอาคารแต่คือชีวิตคือจิตวิญญาณของเราทุกคนนะครับและมีผู้เชื่อเมื่อมาอยู่รวมตัวกันที่ที่แห่งหนึ่งในคริสตจักรแห่งหนึ่งเราจึงเรียกชุมชนนั้นหรือคริสตจักรนั้นว่า local church หรือว่าคริสตจักรท้องถิ่นครับแต่ในภาพกว้างครับ ผู้เชื่อชุมชนทุกคนในทุกยุคทุกสมัยนะครับเราจะเรียกกันว่าคริสตจักรสากลหรือว่า Universal Church ในมุมปฏิบัติครับคริสตจักรท้องถิ่นมีความสำคัญมากคริสตจักรที่เราอยู่ครับที่เรามีส่วนร่วมเข้ามาอยู่ร่วมกันมาใช้ชีวิตร่วมกันครับและพระเจ้าจะเปิดเผยน้ำพระทัยของพระเจ้า กับเรานะครับและจะมีส่วนที่สร้างชีวิตจิตวิญญาณของเราด้วยเช่นกันที่เรามาอยู่ร่วมกันนะครับและวันนี้คริสตจักรจะเป็นชุมชน แห่งพรต่อเราได้อย่างไรนะครับประการแรกครับคือเราจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของพระเจ้าต้องดีใจไหมครับเราจะเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณเราจะรับการดูแลฝ่ายวิญญาณครับวันนี้พระเจ้าเปรียบผู้เชื่อเราทุกคนเป็นเหมือนแกะของพระเจ้าแกะจะอยู่เป็นฝูงครับและเราจะอยู่ตัวเราเองลำพังไม่ได้ครับต้องมีผู้เลี้ยงใช่ไหมครับดังนั้นพระเจ้าจึงเปรียบและให้ผู้นำของเราครับที่มีเป็นลำดับชั้นต่างๆมาดูแลเราดังนั้นครับผู้นำจึงต้องดูแลแกะของพระเจ้าอย่างดีครับและเราเป็นแกะของพระเจ้าที่เราจะผูกพันตัวในครอบครัวฝ่ายวิญญาณแห่งนี้และเราก็มีความเต็มใจดีใจครับที่ให้ผู้เลี้ยงได้มีส่วนในการสร้างชีวิตของเรา ส่วนตัวผมครับเกือบ30ปีแล้วครับอยู่ในคริสตจักรขอบคุณพระเจ้าที่ผมมีผู้เลี้ยงที่ดีครับดูแลชีวิตของผมทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณดูแลอย่างดียอดเยี่ยมจริงๆเป็นสิ่งที่ผมขอบคุณพระเจ้านะครับที่อยู่ในคริสตจักรแห่งนี้ดังนั้นเราจึงจะผูกพันตัวครับเรายังอยากมาคริสตจักรหรือว่ามาโบสถ์ครับและอยากไป Life Group หรือว่ากลุ่มสร้างชีวิตใช่ไหมครับกลุ่ม Life Group หรือว่า LG Life Growth ใช่ไหมครับ LG Life Group Life Growth คือชีวิตเราจะเติบโตอย่างแน่นอนเลยครับเมื่อเราไปร่วมกลุ่ม LG ด้วยกันทุกสัปดาห์เลยครับ ตลอดชีวิตคริสเตียนของผมนะครับผมไม่เคยขาดนะครับชีวิตนี้นะครับชอบไปโบสถ์ครับชอบไปกลุ่มสร้างชีวิตกลุ่ม LG หนุนใจพี่น้องนะครับและพระเจ้าจะอวยพรเราอย่างแน่นอนนะครับและในฮีบรูได้มาย้ำเตือนด้วยนะครับเมื่อเราอยู่ในคริสตจักรครับให้เราทำไมครับให้เรานอบน้อมเชื่อฟังนะครับและ ฮีบรูได้มาย้ำเตือนอีกครับว่าผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงเป็นผู้นำทำไมครับเราจะต้องดูแลฝูงแกะอย่างดีเลยเอเมนไหมครับนะครับและผู้ตามจะทำให้จะ ติดตามพระเจ้าอย่างเต็มที่นะครับให้ผู้นำเนี่ยชื่นชมยินดีนะครับแล้วก็ไม่ให้เขาเศร้าใจไปนะครับหนุนใจพี่น้องด้วยนะครับว่าวันนี้พระเจ้าได้มอบแกะนะครับฝูงแกะให้กับเราดูแลอย่างดีเลิศนะครับดังนั้นเราจึงทุ่มเทชีวิตของเราอาจารย์เปโตรเช่นกันครับก็มาหนุนใจเราครับว่าทำไมครับให้ดูแลฝูงแกะของพระเจ้าเป็นแบบอย่างใช่ไหมครับไม่ได้ใจโลภนะครับแต่ด้วยใจที่กระตือรือร้นนะครับไม่ใช้อำนาจบาตรใหญ่กดขี่ข่มเหงแต่ทำไมครับเป็นแบบอย่างครับ น่าประทับใจนะครับเราจะเป็นแบบอย่างให้แก่ฝูงแกะของพระเจ้ารวมกันนะครับและสิ่งที่คริสตจักรที่เป็นชุมชนแห่งพรให้กับเราแล้วประการที่2คือเราจะได้รับการพัฒนาชีวิตครับเราจะเติบโตมากขึ้นเหมือนพระเยซูมากขึ้นวันนี้พระคัมภีร์บอกว่าเราจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับและเราจะเป็นผู้ใหญ่เติบโตขึ้นอย่างมากมายหนุนใจนะครับว่าคริสตจักรจะเป็นที่ที่สร้างพัฒนาชีวิตเราให้เติบโตยิ่งขึ้นครับและเราทุกคนมาคริสตจักรและจะสร้างชีวิตของเราให้เติบโตร่วมกันนะครับและคริสตจักรครับ เราจะรับการปกป้องด้วยครับปกป้องจากคำสอนผิด พี่น้องครับปัจจุบันนะครับสื่อต่างๆมากมายพี่น้องคลิกไปอินเทอร์เน็ตโอ้โหมีเยอะแยะเลยใช่ไหมครับในโลกความเป็นจริงครับเราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยคำสอนมากมายนะครับดังนั้นคริสตจักรชุมชนแห่งพระพรนั้นจะช่วยเราครับให้เราสามารถกลั่นกรองให้เรามีหูฝ่ายวิญญาณครับมีความเข้าใจว่าคำสอนนั้นเป็นอย่างไรนะครับอย่างหนุนใจนะครับคริสตจักรของเราจะเป็นคริสตจักรที่ช่วยเราครับให้เราสามารถแยกแยะคำสอนผิดให้เรามีรากฐานชีวิตที่ถูกต้องและมั่นคงต่อไปนะครับคริสตจักรอีกครับประการที่4คือ ให้เราได้มีความสัมพันธ์กับพี่น้องได้อย่างลึกซึ้งครับมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับรักกันเป็นเหมือนกายของพระเยซูเราทุกคนจะมีส่วนร่วมในการรับใช้ครับหรือใน1ยอห์น4ข้อ7เราจะรักกันและกันผมชอบมากเลยนะครับที่บอกว่าขอให้เราทำไมครับรักกันและกันเพราะความรักมาจากพระเจ้า ความรักมาจากพระเจ้าให้เรารักกันและกันนะครับหนุนใจเราทุกคนพี่น้องครับและเราจะต้อนรับกันและกันครับที่นี่คริสตจักรนะครับเป็นที่เราจะต้อนรับกันและกันเวลคัมกันและกันนะครับนี่คือคริสตจักรของพระเจ้าเราจะหนุนใจกันและกันเราจะช่วยเหลือกันและกันที่ที่นี้คือที่ที่เราจะรักผูกพันครับช่วยเหลือกันและกันและอดทนครับให้อภัยต่อกันและกันพระคัมภีร์ได้หนุนใจเราในเอเฟซัสครับว่าให้เรามีใจให้อภัยต่อกันและกันพี่น้องครับและเราก็เรียนรู้จากการขอโทษคืนดีกันและกันที่นี่จึงเป็นที่ที่ มีการให้อภัยเป็นที่แห่งความรักและเราจะขอโทษกันและกันและเราจะเป็นส่วนครับที่เราจะเป็นพรให้กับผู้อื่นอย่างหนุนใจพี่น้องนะครับว่ามาคริสตจักรเราไม่ได้มารับพร แต่เราอยากเป็นพรครับอยากจะเป็น ผู้ที่มีส่วนในการช่วยเหลือคนมาดูแลกันและกันเป็นพรต่อกันและกันเป็นนักเรียนมหาลัยใช่ไหมครับรุ่นพี่ติวรุ่นน้องพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มครอบครัวครับดูแลกันและกันคริสตจักรเด็กดูแลบุตรหลานโอ้เป็นที่ที่น่าประทับใจเพราะที่นี่คือคริสตจักรของพระเจ้าและเราอยากปรารถนาจะเป็นพรให้ต่อกันและกันดังนั้นอย่าหนุนใจนะครับ อยากให้เราได้มาคริสตจักร นะครับแม้ช่วงที่ผ่านมาเราจะเป็น online church ใช่ไหมครับ อยากจะหนุนใจนะครับว่าหลายสิ่งหลายอย่างจริงๆครับที่ออนไลน์ให้เราไม่ได้ เราจึงอยากจะมาคริสตจักรมาพบกันครับได้มาหนุนจิตชูใจกัน มีความรักความอบอุ่นบรรยากาศแห่งความรักความผูกพันครับการช่วยเหลือกันการวางมือเผื่อกันอธิษฐานเผื่อกันและกัน สีหน้าแววตาความห่วงใยคำพูดหนุนจิตชูใจกันที่นี่คือคริสตจักรดังนั้นอย่าหนุนใจพี่น้องนะครับคริสตจักรคือที่ที่เรียกว่าเป็นที่แห่งความรักกันอย่างแท้จริงผมประทับใจนะครับตลอดชีวิตคริสเตียนผมมาคริสตจักรให้ผมประทับใจครับเพราะที่นี่คือที่ที่เต็มไปด้วยความรักของพระเยซูแม้เราไม่สมบูรณ์นะครับแต่ที่นี่คือที่เต็มไปด้วยความรักของพระเยซู นะครับ มีเรื่องเรื่องหนึ่งครับผมชอบมากเลยนะครับในพิธีมอบรางวัลคู่แต่งงานครับสามีภรรยาคู่หนึ่งครับแต่งงานมาครึ่งศตวรรษว่าไป50 ปีเลยนะครับแต่งงานกันมานานแล้วก็รับรางวัลบนเวทีเลยครับพิธีกรก็สัมภาษณ์ภรรยาว่าเฮ้ยคุณเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรทำไม ถึงอยู่กันได้นานถึง50 ปีเลยนะครับน่าประทับใจมากสามีถามจริงๆเถอะสามีคุณเนี่ยมีข้อบกพร่องอะไรไหม โอ้ภรรยาบอกอย่าให้เส้นเลยนะคะมีเยอะแยะเลยนะครับเขามีจุดบกพร่องมากมายเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้าเลยค่ะโอ้โหคือนับเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับผู้เป็นภรรยาก็ตอบอย่างน่าชื่นตาบานนะครับพิธีกรก็ถามอีกนะครับบอกว่าโอ้โหแล้ว ข้อเสียเยอะเลยนะแล้วสามีคุณมีข้อดีอะไรบ้างไหม ภรรยาก็บอกโอ้น้อยมากเลยค่ะ น้อยจนเหมือนดวงอาทิตย์ ที่อยู่บนท้องฟ้านั้นภรรยาก็ตอบไป พิธีกรก็งงอีกนะครับบอกอ๋อแล้วทำไมคุณถึงอยู่กินกันได้โอ้โห50 ปีรับรางวัลแถมมีความรักที่เช่นเดิมอย่างไม่เสื่อมคลายน่าประทับใจมากนะครับภรรยาก็ยังตอบว่า ตอบจากหัวใจว่า เพราะว่ายามใดที่ดวงอาทิตย์แค่ดวงเดียวเนี่ยปรากฏขึ้นมา ยามนั้นดิฉันก็มองไม่เห็นบรรดาดวงดาวเหล่านั้นอีกต่อไปแล้ว เช่นกันครับคริสตจักรนี้เต็มไปด้วยความรัก แม้เราไม่สมบูรณ์นะครับแต่แสงแห่งความรักนั้นปรากฏขึ้นมาในคริสตจักรแห่งนี้ถ้ามันก็จะบดบัง ความไม่สมบูรณ์ในชีวิตของเราทุกคนครับเพราะที่นี่คือชุมชนแห่งพรและชีวิตของเราจะเป็นพรด้วยกันนะครับผมอยากอธิษฐานเผื่อเราทุกคน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับให้ชีวิตนี้เป็นพรด้วยกันนะครับให้เราก้มศีรษะหลับตาในเวลานี้สั้นๆสักครู่นะครับ สาธุการพระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระองค์ที่เราอยู่ในคริสตจักร ชุมชนแห่งพรในเวลานี้เราขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรแห่งนี้เป็นที่ที่ปกป้องเราดูแลเราสร้างชีวิตของเราและเราจะเติบโตขึ้นเราเป็นพระกายของพระเยซูร่วมกันเรามีส่วนในคริสตจักรแห่งนี้ข้าแต่พระบิดาเจ้าโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าอวยพรเราให้เราอยู่ในชุมชนแห่งความรักนี้แม้เราไม่สมบูรณ์แต่เราจะมีส่วนในการสร้างชีวิตกันและกันและเราจะเติบโตในทางของพระเจ้าขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าที่อวยพรเราและชีวิตนี้ในคริสตจักรนี้เราจะเป็นพรร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันก็อยากหนุนใจนะครับให้พี่น้องสามารถ feedback นะครับสามารถตอบสนองได้นะครับสามารถเขียนลงไปคอมเมนต์ได้นะครับว่าสิ่งที่พี่น้องได้เรียนรู้ในบทเรียนนี้เป็นอย่างไรนะครับพระเจ้ามาสอนอะไรเราสามารถเขียนลงไปได้นะครับ จากในเพจด้านล่างนี้นะครับและอย่าลืมนะครับอยากให้เราทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับเพื่อเราจะได้มีความเข้าใจและก็สามารถได้เรียนรู้บทเรียนต่างๆที่เราจะจัดสรรให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ